สวัสดีทุกท่านครับ สวัสดีและสวัสดีและสวัสดีครับ สวัสดีที่เข้ามารับชมนะครับ คลิปนี้ไลฟ์นี้นะครับ กับกับผมเสี่ยหนึ่งเรสซิ่งขอนแก่นพระเครื่องหลวงพ่อไฉนฉันทสาโร นะครับ พอดีกลับมาจากภารกิจต่างจังหวัดนะครับ เนื่องจากเดินทางไป ธุระนะครับ แล้วก็แวะ ส่งพระนะครับที่ระยองและก็จันทบุรีนะครับ แวะส่งพระนะครับให้ลูกค้านะครับ แล้วก็ไปเอา ของด้วยนะครับหลายอย่างนะครับสำหรับวันนี้พบเจอกันเช่นเคย นะครับกับกับผมนะครับ พระเครื่องหลวงพ่อไฉนฉันทสาโร นะครับเกจิดังจังหวัดขอนแก่น นะครับอำเภอบ้านฝาง นะครับพอดี มี เหรียญนะครับวัตถุมงคลนะครับหลวงพ่อไฉนนะครับมา ให้พวกเรานะครับทุกท่านได้รับชมกันเช่นเคย นะครับ ก่อนอื่นนะครับวันนี้ผมมี วัตถุมงคล ของพอดีช่างช่างส่งเพิ่งส่งมานะครับ หลวงตาเปื่องนะครับหลวงตาเปื่องนนทบุรีนะครับบางคนก็เรียกหลวงปู่เปื่องนะครับของนนทบุรีเกจิดัง นะครับไม่ธรรมดานะครับสำหรับหลวงปู่เปื่องหลวงตาเปื่องนะครับ search ดูในเน็ตได้นะครับใน Google ได้นะครับนี่นะครับหลวง ตาเปื่องนะครับหลวงปู่เปื่องเราบางคนก็เรียกหลวงตาเปื่องนะครับบางคนก็บอกว่าหลวงพ่อเปื่อง นะครับแต่ถ้าในวัตถุมงคลของท่านจะเรียกหลวงตาเปื่องนะครับนี่นะครับหลวงตาเปื่อง ไม่ธรรมดานะครับหลวงตาเปื่องนะครับมวลสารต่างๆนี่นะครับปั้นมวลสารเหมือนกันเลยกับที่วัดนะครับนี่นะครับหลวงตาเปื่องนนทบุรีนะครับบอกเลยว่าสุดยอดนะครับอีกท่านหนึ่งนะครับในเรื่องของอ่าเกี่ยวกับอ่าอักขระเลขยันต์นะครับต่างๆนะครับและวัตถุมงคลของท่านเนี่ยนะครับไม่เป็นสองรองใครเลยนะครับสำหรับอ่า แถวอ่าภาคกลางนะครับแถวกรุงเทพเนี่ยนนทบุรีเนี่ยนะครับผมบอกเลยว่าสุดยอดจริงๆนะครับเป็นอีกหนึ่งบรมครูอาจารย์ได้เลยนะครับบอกได้เลยว่าสุดยอดมากนะครับวัตถุมงคลของท่านนะครับสำหรับอ่า อ่าหลวงตาเปื่องนะครับพอดีช่างนะครับเพิ่งทำให้เสร็จนะครับได้วัตถุมงคลของท่านมานะครับทีนี้ผมก็ได้มาชุดหนึ่งนะครับได้มาชุดหนึ่งบอกว่าได้มาชุดหนึ่งนะครับนี่ นะครับนี่นะครับเป็นชุดนี้เลยนะครับตัวนี้จะเป็นมวลสารที่ผมเอาให้ดูเนาะนะครับที่ผมเอาให้ดู นะครับเป็นมวลสารที่ผมเอาให้ดูต่างๆนะครับจะเป็นมวลสารปั้นลูกอมมวลสารต่างๆของหลวงตาเปื่อง นะครับนี่นะครับก็จะเป็น ชุดนี้นะครับจะเป็นล็อกเก็ต นะครับแท้นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับรับประกันเลยนะครับจะมาในชุดเดียวกันแบบนี้ นะครับแบบนี้เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นมวลสาร นะครับต่างๆนะครับที่อยู่ในนี้นะครับที่อยู่ที่อยู่ข้างในนะครับมวลสารนะครับของหลวงตาเปลือง นะครับนี่นะครับของท่านนะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับล็อกเก็ตนะครับ ล็อกเก็ตนี่ นะครับหลวงตาเปลืองนะครับด้านหน้านะครับนี่ มียันเรียบร้อยนะครับแต่ผมแปลไม่เป็นเนาะนะครับด้านหน้านะครับด้านหลังนะครับรุ่นนี้ทันท่านเลยนะครับจานนะครับมีรอยจานนะครับรุ่นนี้ท่านเมตตาจานไว้เลยนะครับทันท่านนะครับหลายปีแล้วนะครับรุ่นนี้นะครับทันหลวงตาเลย นะครับนี่นะครับทันหลวงตาด้วย นะครับรุ่นนี้นะครับนี่ชุดนี้นะครับไม่ธรรมดานะครับบอกได้เลยว่าของนนทบุรี search ดูในเน็ตก่อนตัดสินใจนะครับ อ่าพิมพ์ดูใน Google ก่อนก็ได้นะครับหลวงตาเปลือง นะครับนี่นะครับ สวยๆนะครับอ่ะหนึ่งชุดนะครับพอดีอ่าช่างเพิ่งเลี่ยมเสร็จเพิ่งส่งมานะครับพอดีไปต่างจังหวัดกลับมาช่างก็เลยเอา มาส่งพอดีนะครับสำหรับอ่าของ อ่าพระอาจารย์ที่ ของพระอาจารย์ ที่จังหวัดชัยภูมิผมส่งไปให้แล้วนะครับสำหรับพระอาจารย์ที่จังหวัดชัยภูมินะครับอ่าที่ฝากเลี่ยมนะครับงานเลี่ยมเสร็จแล้วนะครับผม ส่งไปแล้ววันนี้นะครับ แล้วก็ ผ่านไปนะครับอีกหนึ่งอย่างนะครับทีนี้ผมจะพามาดูนะครับผมจะพามาดูนะครับ อ่าตะกรุดนะครับตะกรุดนะครับผมพามาดูตะกรุดนะครับตะกรุด ตะกรุดนี้นะครับบอกเลยว่าไม่ธรรมดานะครับตะกรุดนะโมเปิด นะครับตะกรุดนะโมเปิดหลวงพ่อนะครับอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ พอดีใส่ซองมานะครับตัวนี้ของดี นะครับนี่นะครับ ส่วนล็อกเก็ตเนี่ยนะครับตัวนี้นะครับให้ทุกท่านนะครับเอาไปเอาไปเอาไปเลี่ยมนะครับอ่าเอาไปเลี่ยมก็ได้หรือว่าไปใส่กรอบนะครับไปใส่กรอบนะครับเพราะว่าทุกอย่างปลุกเสกเรียบร้อย นะครับทุกอย่างปลุกเสกเรียบร้อยนะครับ ทุกอย่างจะปลุกเสกเรียบร้อยแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นรูปภาพนะครับปลุกเสกแล้วถ้าเราไปใส่กรอบเนี่ยก็จะสวยนะครับไปใส่อุ้ยไปใส่กรอบไว้นะครับจะสวยมากนะครับให้ทุกท่านไปซื้อกรอบมาใส่นะครับสำหรับอ่าตะกรุดพยัคฆ์โคนโมอุดนะครับนี่นะครับรุ่นนี้นะครับจะเป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับรูปภาพก่อนเนาะเพื่อ อ่าให้ทุกท่านเพื่อจะยืนยันนะครับว่า ตะกรุดชุดนี้นะครับที่หลวงพ่อเสกเนี่ยนี่ นะครับทั้งหมดนี่นะครับตะกรุดนะครับ แล้วก็จะให้ดูพิธีเสกหลวงพ่อท่านจารย์นะครับนี่นะครับ เมตตาทำเองทุกดอกนะครับ ออกวัดใหม่นะครับออกวัดใหม่ กว่าจะมาเป็นตะกรุดหนังเสือเนี่ยนะครับแต่ละดอกนี่นะครับเป็นตะกรุดพยัคฆ์โคนโมอุดเนี่ยนะครับจำนวนสร้าง สี่ร้อยห้าสิบสอง ดอกนะครับเป็นตะกรุดชุดนี้นะครับปลุกเสกมาตั้งแต่ เสือผ้าป่านะครับเป็นเสือผ่าป่าแตกนะครับปลุกเสกพร้อมกันกับเสือป่าแตกนะครับและได้นำไปเข้าพิธีพุทธาภิเษกต่างๆของหลวงพ่อหลายพิธีรวมทั้งหมดนะครับเสกทั้งหมดเนี่ยนะครับรุ่นนี้นะครับสิบสองวาระนะครับไม่แรงไม่ดีไม่รู้จะว่าเป็นเช่นไรนะครับเกกินะครับปีเสือนะครับปีเสือเนี่ยนะครับปีขานเนี่ยนะครับคนเกิดปีเสือนะครับวันอังคารปลุกเสกเนี่ยนะครับเข้าตามตำรับตำราเสือนะครับจะมีไม่กี่องค์นะครับเสือจะเป็น อย่างอื่นไม่ได้ต้องเป็นเสือนะครับตะกรุดพยัคฆ์โคนโมอุดเนี่ยนะครับโดดเด่นไปในทางมหาอำนาจแคล้วคลาดคงกระพันนะครับโดยถือเอาสัญชาตญาณของเสือเป็นสัตว์นะครับที่มีพลังอำนาจนะครับเป็นสัตว์ถือว่าเป็นสัตว์ใหญ่ในป่านะครับ เป็นสัตว์ที่มีวิธีการเอาตัวรอดได้ดีคล่องแคล่วว่องไวนะครับมาเป็นเคล็ดลับในการทำตะกรุดอานุภาพของตะกรุดหนังเสือนะครับจึงมีลักษณะดังกล่าวเหมาะแก่ผู้ชายที่ศรัทธาชื่นชอบนะครับในตะกรุดนะครับประเภท หรือผู้ที่เดินทางไกลบ่อยๆนะครับผู้ที่ต้องทำงานเสี่ยงอันตรายนะครับอยู่ที่สูงนะครับเข้าป่าขับรถเดินทางไกลนะครับนี่จะเหมาะมากนะครับบอกเลยว่า ในด้านเสน่ห์เมตตามหานิยมเนี่ยนะครับก็จะก็จะดีอีกแบบหนึ่งนะครับส่วนมากก็จะเกงขามนะครับเดี๋ยวผมจะแกะให้ดูนะครับนี่นะครับจะให้ดูนี่นะครับ หนังเสือ นะครับด้านในนะครับตัวนี้นะครับ อ่า นี่นะครับมีโค้ดชัดเจนนะครับนี่ไม่ต้องกลัวของปลอมนะครับมีโค้ดชัดเจน นะครับจัดสร้างน้อยนะครับจัดสร้างน้อยรุ่นนี้นะครับ จัดสร้างน้อยนะครับสี่ร้อยกว่าดอกเองนะครับท่านอาจหนึ่งใครที่ได้ไปเนี่ยนะครับเป็น อ่าสี่ร้อยห้าสิบสองดอกนะครับสี่ร้อยห้าสิบสองดอก นะครับท่านอาจจะเป็นส่วนหนึ่ง นะครับในนั้นนะครับชุดนี้ไม่ธรรมดานะครับบอกได้เลยว่า สุดยอดนะครับเสกพร้อมเสือป่าแตกเนี่ยนะครับผมบอกเลยว่าเหรียญเสือป่าแตกทุกวันนี้ไปเท่าไหร่แล้วนะครับแล้วตะกรุดชุดนี้เนี่ยนะหากันยากมากนะครับแทบจะไม่มีนะครับจะมีเฉพาะ ผู้เฒ่าผู้แก่นะครับหรือบางท่านที่เก็บไว้เท่านั้นนะครับมีไม่เยอะนะครับสำหรับชุดนี้นะครับหมดแล้วหมดเลยนะครับใครสนใจก็ติดต่อสอบถามมานะครับราคาอาจจะ นิดๆนะครับแต่อยู่ใน พอเหมาะพอควรนะครับพอเหมาะพอควรนะครับสอบถามได้นะครับสำหรับตะกรุด นะโม อุดนะครับ หายากแล้วนะครับทุกวันนี้นะครับถือว่าไม่ธรรมดานะครับดูอย่างพิธีที่ท่านเสกเนี่ยนะครับนี่ นะครับนี่นะครับจะขลังขนาดไหนนะครับ จะขลังแคล้วคลาดขนาดไหนนะครับนี่นะครับ ไม่ธรรมดานะครับสำหรับ ข้อมูลน่ะ อยากถามอะไรนะครับติดต่อสอบถามมาที่ผมได้นะครับติดต่อสอบถามมาได้เนาะนะครับวันนี้ก็ มีหลายรายการนะครับผ่านไปแล้วสองรายการนะครับสำหรับท่านที่ชื่นชอบนะครับเหรียญหลวงพ่อไฉนนะครับพระเครื่องของแท้แน่นอนนะครับสำหรับกับผมเสี่ยหนึ่งเรสซิ่งนะครับเอามาให้ทุกท่านดูเนี่ยนะครับก็มีมาให้ชมเรื่อยๆนะครับอ่ะนะครับ ช่วงนี้ก็จะเอาเน้นสายเสือหน่อยนะครับเน้นสายเสือนะครับนี่นะครับอีกเหรียญอ่าอันนี้นะครับ เสียนะครับหลวงพ่อไฉนนะครับนี่นะครับคาถาบูชาเสียนะครับใครที่อ่ามีเสือแกะกับผมนะครับให้ท่องคาถานี้เลย นะครับให้ท่องคาถานี้เลยนะครับ นี่นะครับให้ท่องคาถานี้อ่ะผมจะให้ดูเนาะด้านในนะครับ นะครับนี่ นะครับตัวนี้นะครับอ่า นี่ นะครับให้ดูนะครับ เสือแกะนะครับด้านหลัง อุดมวลสารนะครับนี่นะครับเลขสองเก้าเจ็ด นะครับนี่นะครับอุดมวลสารแน่นนะครับ นี่นะครับด้านข้างจานเรียบร้อยนะครับ นี่ นะครับชุดนี้นะครับชุดนี้นะครับผมบอกเลยว่าไม่ธรรมดานะครับเหรียญ เสือของท่านนะครับเพราะฉะนั้น สามารถนะครับสามารถท่านสามารถเนี่ยเอาไปเนี่ยนะครับถ้าท่านนะครับมีน้ำมันเสือ นะครับหรือว่าน้ำมันจันหอม หรือว่าจะเป็นน้ำมันต่างๆเนี่ยนะครับที่ท่านมีเนี่ยนะครับที่บางท่านเนี่ยเคยบูชาไปกับผมเนี่ยนะครับ เวลาท่านเลี่ยมนะครับเวลาท่านเลี่ยมบางท่านจะเอาไปเลี่ยมนะครับเอาไปเลี่ยมให้ช่างเลี่ยมเนี่ยนะครับ กรุณาชโลมน้ำมันนะครับเพื่อเพิ่มอานุภาพเพิ่มเสน่ห์เพิ่มความขลังเข้าไปนะครับ ใส่น้ำมันเข้าไปนิดนึงนะครับเวลาเลี่ยมนะครับหรือว่าเป็นน้ำมันอย่างนี้ก็ได้เนี่ยนะครับใส่เข้าไปนะครับแต่ไม่ต้องใส่เยอะนะครับไม่ต้องใส่จนท่วมนะครับใส่เข้าไปนิดนึงนะครับตัวน้ำมันเนี่ยนะครับจะไปนะครับหนุนนะครับเพราะว่าน้ำมัน เสือน้ำมันอะไรเนี่ยนะครับจะปลุกเสกมาแล้วอย่างน้ำมันจันหอมมันปลุกเสกมาแล้วทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นใครที่ ได้ไปนะครับก็ให้ท่านเนี่ยนะครับเอาไป เอาไปใส่น้ำมันด้วยนะครับเวลาเลี่ยมนะครับหรือว่า ท่านจะเลี้ยงนะครับเวลาเลี้ยงนะครับเวลาเลี้ยงนะครับท่านก็ปาดเนื้อชิ้นหนึ่งนะครับเนื้อหมูก็ได้เนื้อวัวก็ได้หนึ่งชิ้นเท่าเท่าอ่าฝาประมาณหนึ่งนิ้วสองนิ้วเนี่ยนะครับเวลาเลี้ยงท่านก็เอาเอาสมมุติว่าอันนี้เป็นเนื้อหมูนะครับท่านก็เอาเนื้อหมูวางใส่จานนะครับแล้วท่านก็เอาเสือเนี่ยวางทับไว้อย่างนี้เลย นะครับเวลาเลี้ยงนะครับทุกวันพระนะครับเวลาเลี้ยงนะครับเวลาเลี้ยงเสือเนี่ย นะครับท่านก็ทำแบบที่ผมบอกได้เลยนะครับสำหรับชุดนี้นะครับตัวนี้ก็มีคาถากำกับเรียบร้อยนะครับนี่นะครับ มีคาถากำกับให้เรียบร้อยนะครับอยู่ด้านในนี้นะครับนี่นะครับ ก็ สนใจนะครับก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ วันนี้นะครับก็มีนี่มวลสารบ้านมหาเวทก็มี นะครับเนี่ยนะครับที่ผมบอกว่ามวลสารต่างๆเนี่ยนะครับจะส่งมานะครับตัวนี้ใครอยากได้นะครับตัวนี้จานเรียบร้อยนะครับนี่ นะครับจานเรียบร้อยนะครับ สวยมากนะครับนี่นะครับปิดทองด้วยนะครับเหรียญนี้นะครับมวลสาร นี่ นะครับก็ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับใครที่ชอบวัตถุมงคลหลวงพ่อไฉนรุ่นไหนนะครับก็ติดต่อสอบถามได้หรือว่าจะเป็นล็อกเก็ตหลวงตาเปลืองนะครับก็ของแท้นนทบุรีนะครับพร้อมรอยจานของท่านเนี่ยนะครับก็ เป็นชุดของท่านเลยนะครับชุดลูกอมอย่างนี้นะอย่างนี้ก็มีนะครับจะเอาไปทั้งชุดเลยก็ได้นะครับก็ติดต่อสอบถามเข้ามานะครับสำหรับคลิปนี้ไลฟ์นี้นะครับชอบองค์ไหนรุ่นไหนนะครับสอบถามผมเข้ามาได้นะครับขุนแผนก็ยังเหลืออยู่นะครับตัวนี้ก็ยังเหลือนะครับท้าวเวสนะครับก็ติดต่อสอบถามทำเป็นชุดอย่างนี้ก็ได้นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ไลฟ์นี้ใครเข้ามารับชมก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมขอให้ทุกท่านรวยรวยรวยสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองครับผมสำหรับคลิปนี้ไลฟ์นี้ขอบคุณครับ